One Day with me 1วันกับนักเรียนนายร้อยตำรวจจะเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มต้นวันด้วยการมาทานข้าวเช้า โดยข้าวเช้าก็จะเป็นผัดผงกะหรี่ ซึ่งจัดได้ว่าอร่อยสุดๆไปเลยนะฮะ โดยถ้าเราไม่อิ่มก็จะมีขนมปังแยมและกล้วยให้นะฮะ หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะมายืดเหยียดร่างกายเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการซ้อมวิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงเช้า หลังจากนั้นเราก็กลับกองร้อยมาทำเวรประจำจุดกันนะฮะ โดยจะเป็นการเก็บเศษเล็กเศษน้อยนะครับ เศษขยะต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเรานะครับ ก็มาทำภารกิจส่วนตัวครับ ชุดที่ผมใส่นี้ก็จะเป็นชุดศึกษานะครับ งดเครื่องหมาย จากนั้นจะเป็นการเดินแถวไปเคารพธงชาตินะครับ โดยวิชาแรกที่เราเรียนนะครับเป็นวิชาสืบสวนคดีอาญานะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้พิพากษามาบรรยายให้เราโดยตรงเลย ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการเรียนวิชาการจัดการจราจรนะฮะ ซึ่งก็สนุกฝุดๆไปเลยฮะ หลังจากเรียนเสร็จจะเป็น free day ครับ ซึ่งวันนี้ผมกับเพื่อนก็ได้นัดกันมาเตะฟุตซอลนะฮะ ซึ่งต้องขอโมไว้ก่อนนะว่าที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับ โรงเรียนเราเพิ่งได้ที่ 2 จากการคว้าแชมป์กีฬาเหล่าของฟุตซอลมานะฮะ หลังจากเตะได้ไม่นานครับก็ต้องรีบกลับมาเปลี่ยนเป็นชุดลำลองครับเนื่องจากมีการฟังบรรยายนะฮะจากพี่พีทนะฮะซึ่งพี่พีทเป็นคนไทยครับที่เป็นตำรวจอยู่ใน LAPD USA นะฮะแต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่านี่เป็นการบรรยายครั้งสุดท้ายของพี่พีทให้แก่พวกเราแล้วนะฮะเรียกได้ว่าการฟังบรรยายจากพี่พีทนะทั้งสนุกและยังได้ความรู้อีกต่างหากนะครับไม่มีเบื่อเลยนะฮะซึ่งหลังจากฟังบรรยายเสร็จนะฮะก็จะเป็นการเช็คยอดรวมแถวครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับแต่หลังจากรวมแถวนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะมาซ้อมดึงข้อ ซึ่งสาเหตุที่ต้องซ้อมทุกๆวันขนาดนี้นะฮะเพราะว่าใกล้ๆเร็ววันนี้พวกผมจะต้องไปฝึกหลักสูตรกระโดดร่มนะครับ ซึ่งหนึ่งในสถานี test ร่างกายก็คือการดึงข้อนะครับเหมือนกับการสอบเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีการ test ร่างกายคือการดึงข้อเหมือนกันนะครับโดยจะเปิดรับสมัครในช่วงปลายเดือนมกรานะฮะซึ่งถ้าน้องๆคนไหนมีความฝันนะที่อยากจะเป็นตำรวจนะฮะก็อยากจะขอเชิญชวนให้น้องๆมาสมัครสอบกันเยอะๆนะฮะ
We make it happen. Guess we believe it. Look who we are.